สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกมคาบาลออนไลน์นะครับวันนี้นะครับผมจะพาไปลงดัน 145 แบบ Elite กันนะครับก่อนที่จะไปลงดันนะครับเพื่อนๆจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยเพื่อนๆจะต้องเตรียม dungeon เนาะ dungeon นะครับจะอยู่ตรงที่คำว่า dungeon นะตรงนี้ mission dungeon นะครับแล้วก็เลื่อนไปข้างล่างนะครับตรงว่า Hack Code Disk ตรงนี้นะครับ เราจะใช้ดันลงหรือใช้ gem ลงก็ได้ส่วนตัวผมจะใช้ gem ลงนะครับราคาลงก็คือ1 gem ก็คือใช้1เพชรนั่นแหละนะครับนอกจากเตรียม dungeon แล้วเราจะต้องเตรียมอะไรอีกนะครับเราจะต้องเตรียม item boost นะครับ item boost จะอยู่ตรง NPC ตัวนี้เลยนะครับ จะมีชื่อว่า Gemstone of Transcendence นะครับตรงนี้จะต้องใช้ 1 รอบเนี่ย11 เม็ดนะครับส่วนตัวเนี่ยผมมีอยู่แล้วนะครับตรงนี้เลย 95 เม็ดนะครับก็คือจะไม่ได้ซื้อสถานที่ลงนะครับจะอยู่ที่เดียวกันกับดัน 145 นั่นแหละนะครับอยู่ตรงกลาง map 140 เลยนะครับ เราก็คลิกอันนี้นะครับอันที่ 2 นี่นะ ความยากของดันนี้นะครับแบบ Elite เนี่ยจะเทียบเท่ากับดัน 145 boost 3นะครับเราดูที่ เลือกระดับความยากนะก็คือดันระดับ Elite เนี่ยถ้าเราไม่ boost ก็คือจะใช้ Gemstone of Transcendence เนี่ย11 เม็ดนะครับเช่นเดียวกันกับดัน 145 ถ้าเราไม่ boost จะไม่ใช้ใช่ไหมแต่ถ้าเรา boost 3ปุ๊บ มันจะใช้ Gemstone of Transcendence เนี่ย11 เม็ดเพราะฉะนั้นนะครับความยากของดัน Elite เนี่ยเทียบเท่ากับดัน 145 ธรรมดาแบบ boost 3นะครับ สำหรับ item drop นะครับ item drop จะเหมือนกันทุกอย่างเลยยกเว้นนะครับมันจะมีอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็น Orb of Destruction นะครับก็คือเป็นไอเทมสำหรับ Craft Talisman of Destruction นั่นเองนะครับ ก็จะลงไปเลยแล้วกันนะครับ พอกดเข้ามานะครับก็ Enter นะครับ เราจะหันหน้าไปทางเสาสีเขียวพอดีนะครับเราก็กดเสาสีเขียวเนี่ยเราก็ Space Bar เข้ามานะครับเราก็เดิน quest ตรงนี้ ทำการตีบอส1นะครับการเดิน quest ก็คือจะเหมือนกับดัน145ธรรมดาทุกอย่างเลยนะครับทุกอย่างเลยแต่ว่ามันยากตรงที่ว่าบอสถึกขึ้นนะครับตีเราแรงขึ้นแค่นั้นเอง ถ้าถามว่าของประมาณไหนลงได้ <laughs> อันนี้ตอบยากนะคือเพื่อนๆจะต้องลองลงดูนะครับถ้าลงเดี่ยวเนี่ยถ้าเป็น Blader นะ ผมคิดว่าเลขหมื่นเนี่ยเลขแดงเนี่ยสักประมาณ10,000เลขฟ้าก็สักประมาณ10,000น่าจะลงได้สบายๆนะครับแต่ถ้าต่ำกว่านั้นก็ต้องลองมาลงดูนะ ในส่วนของบอสแรกนะครับผมก็จะ จัดไปเต็มสูบเลยนะครับ ดันแบบ Elite เนี่ยมันยากกว่าดันธรรมดาตรงที่ว่า บอสถึกขึ้นตีแรงขึ้นแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือมันจะติดเอฟเฟกต์บอสเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับเอฟเฟกต์ก็จะมีเอฟเฟกต์ตีล้มกับตี stun เนาะถ้าเพื่อนลงดัน145ประจำก็น่าจะรู้นะครับแล้วก็การ drop นะคืออย่างที่บอกนะคือมันเป็นการ boost ดันอะนะครับการ drop item ก็จะมีบางกล่อง drop 1ชิ้นบางกล่อง drop 2ชิ้นนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็น2ชิ้น2ชิ้นนะ เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็คือผมไม่ได้ปลดแบตนะผมก็ตีไปเลยนะครับ ตีไปเลยถ้าตีโดนตัว key มันก็จะประตูเปิดเราก็สังเกตเอานะ ตรงนี้จะเป็นบอส2นะครับเราก็เข้ามาตีธรรมดานั่นแหละ การหลบเอฟเฟกนะครับการหลบเอฟเฟกบอสที่มี stun หรือล้มเนี่ยผมจะมี trick ส่วนตัวของผมอยู่นะก็คือว่า อย่างเช่นบอสตัว2นะครับมันจะมีเอฟเฟก stun นะครับก่อนที่มันจะ stun เนี่ยก็คือมันจะขึ้นรูป stun ตรงนี้นะครับให้เราทำการ dash dash สองครั้งนะครับมันจะไม่ติด stun รอดูนะถ้ามันจะขึ้นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับมันจะขึ้นเอฟเฟก stun ตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมให้ dash 2ครั้งนี้แล้วก็กลับมาตีมันจะไม่ติด stun นะครับประมาณนี้ เราก็ยังไม่ติด stun คือถ้าติด stun เนี่ยโอกาสตายเยอะนะครับเพราะว่าอะไร <laughs> คือมันมีมอนเยอะแล้วก็มอนไอ้บอสเนี่ยตีค่อนข้างแรงด้วยนะครับ ตัวไหนที่มีเอฟเฟกต์ตีล้มเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูคือผมไม่ได้ทำได้ทุกรอบนะ <laughs> คือบางรอบก็ทำไม่ทันเหมือนกันนะครับแต่ส่วนมากถ้าเป็น stun เนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเราจะมองเห็นนะครับเห็นเป็นรูป stun ขึ้นนะ เราก็เก็บของ quest นะครับแล้วก็ตีกอง ปึ๊บนะครับ แล้วก็ มาคุยกับเสาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องที่2นะครับการเดินห้องที่2ก็คือเราจะเดินเป็น วนนะวนขวานะครับจากเขียวมาม่วงมาม่วงมาเหลืองเหลืองมาแดงนะครับเหมือนกับดัน145เลยนะครับเมื่อกี้เราเข้าเสาเขียวไปต่อไปก็เป็นเสาม่วงนะครับ ห้องที่2นะครับก็จะมีอีก2ห้องย่อยใช่ไหมก็คือให้เราเข้าห้องขวาก่อนหรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่อยากจำซ้ายขวาก็คือเข้าห้องเขียวก่อนนะครับเข้าประตูเขียวก่อน นะ ผมก็จะเข้าประตูเขียวไป ตัวนี้นะครับก็ให้เราทำการเคลียร์ monster นะครับตรงจุดนี้เลย พอเราเคลียร์เสร็จนะครับถ้าเราตีโดนตัวนะประตูที่กั้นอยู่ตรงนี้มันจะแตกออกนะครับ เราก็วิ่งเข้าไปนะครับ ทำการกดเรียกบอสตรงเสากลาง จะมีบอสโผล่ขึ้นมานะครับบอสตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับเราก็แค่ตีไปแล้วก็ไม่ค่อยถึกด้วยนะบอสรถถังนะครับ พอบอสตายจะมี item quest หล่นขึ้นมานะครับก็คือถ้าเป็นคาเปล่าเนี่ยจะคลิกทางด้านขวาถ้าเป็นโพคอนคลิกทางด้านซ้ายนะครับแต่ส่วนมากปกติคือผมก็ไม่ได้ดูนะผมก็หยิบไปเลยนะครับแล้วก็ไปคลิกเสาสองเสานี่ได้เสาไหนก็เสานั้นแหละนะครับ ถ้า รอบนี้เราคลิกเสาขวานะห้องต่อไปเราจะได้คลิกเสาซ้าย <laughs> เสาซ้ายนะครับ เมื่อกี้คลิกขวานะ ต่อไปห้องต่อไปจะได้คลิกเสาซ้ายนะครับ เพื่อที่จะได้กล่องมาอีก1กล่องนะครับ แล้วก็วิ่งกลับขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปห้องที่2ห้องทางซ้ายนะ ตรงนี้นะครับให้เราตีประตูตรงกลางได้เลยนะครับ ตีช่องตรงกลางตรงนี้นะ ประตูก็จะเปิดออก พอประตูเปิดออกนะครับ เมื่อกี้ผมคลิกเสาขวาใช่ไหมห้องเมื่อกี้ มาห้องนี้คลิกเสาซ้ายนะครับ นี่เราจะได้กล่องฟรีมากล่องนึง นะได้มาแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเรียกบอสออกมาตรงโดยการกดเสากลางนะครับ บอสก็จะเกิด เราก็กำจัดบอสซะนะครับ บอสตัวนี้จะเป็น effect stun เหมือนกัน แล้วก็ dash 2รอบนะ dash 2รอบแล้วกลับมาตีก็คือมันจะไม่ติด stun นะครับ ถ้าเพื่อนๆยืนไหวนะครับ ก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวก็คือผมก็ทำนะ ผมก็ทำ เพราะว่ามัน stun ไป3วิก็คือมันจะเสียเวลาตีเราพอสมควรเลยใช่ไหม ส่วนตัวก็คือปกติถ้าผม buff damage แรงๆอ่ะ buff แอมแอดเนี่ยก็คือจะใช้ buff มิสด้วย เพราะว่า buff มิสเนี่ยจะช่วยให้เราไม่ติดสถานะบอสนะครับ ไม่ติด stun ไม่ติดล้มนะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ buff มิสหมดเราก็ต้องเฝ้าสังเกตนิดนึงนะครับ ถ้าวันไหนที่ <laughs> เล่นไปด้วยดูหนังไปด้วยอะไรเงี้ยผมก็มีตายบ้างนะ ก็คือติด stun ติดล้มทีเนี่ยบอสตีแรงนะครับ ถ้าเป็นบอสเสาเขียว เสาห้องเสาเขียวห้องเสาน้ำเงินเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นห้องเสาเหลืองห้องเสาแดงเนี่ยโอ้โหหนักเลยนะครับ พอเราตีบอสตายนะครับ เราก็ตีกล่องก่อนลืมตีกล่อง ตีกล่องนะครับ ตีกล่องเสร็จแล้วก็กลับไปคลิกที่เสาตัวนี้นะกลับไปคลิกที่เสาตรงนี้นะครับ แล้วมันจะ warp เราออกไปปึ๊บนะครับ เมื่อกี้เราถึงเสาม่วงแล้วใช่ไหมต่อไปก็จะเป็นเสาเหลืองนะครับ คลิกเสาเหลือง คลิก2รอบ คลิกรอบแรกมันจะเรียกมอนออกมานะครับ คลิกรอบ2มันจะ warp เราเข้าไป เข้ามาข้างในมันจะมีอีก2ห้องย่อยเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีห้องขวากับห้องซ้ายนะครับ เหมือนเดิมคือเราเข้าห้องขวาก่อน หรืออย่างที่บอกคือ เข้าเสาเขียวก่อน เปิดเสาเขียวก่อน แล้วก็เข้าห้องป้ายนะครับ พอเข้ามาตรงนี้นะครับ เราจะต้องรอสักพักเพื่อที่จะให้ประตูเปิดนะครับ ระหว่างที่รอประตูเปิดเราสามารถเคลียร์ monster พวกนี้ได้นะครับ เคลียร์ monster กลุ่มนี้มันจะได้เวลาเพิ่มตัวละ10วินะครับ ส่วนตัวผมก็จะตีอยู่หน้าประตูนี่แหละนะครับ ตีธรรมดานะครับ ไม่ได้แปลงตีนะ เพราะว่า monster ไม่ได้ถึกมากนะครับ แล้วก็ตีมันจะได้เพิ่มตัวละ10วินะครับ พอเข้ามานะครับ จะมี monster กลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ส่วนตัวแล้วผมจะแปลงแบต3นะครับทำไมผมถึงต้องแปลงแบต3เพราะว่า ข้างในเนี่ยจะมีบอสตัวเล็กอีก2ตัวนะครับ ก็คือถ้าเราแปลงแบต2เนี่ยมันจะขวนได้ทีละตัว มันจะแบบค่อนข้างช้านะครับ ผมก็เลยเลือกที่แปลงแบต3ตรงห้องนี้นะครับ เข้ามาก็ตรงนี้วิ่งผ่านไปได้เลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งมันจะเปิด เปิดแล้วนะครับ วิ่งผ่านเข้ามาทะลุเข้าไปข้างในเลย มันจะมีบอสตัวเล็กๆนะครับ2ตัว ตรงนี้ ถ้าเราแปลงแบบ3มันจะตีโดนทั้ง2ตัวนะครับ ถ้าเราแปลงแบบ2ก็จะมันต้องตีทีละตัวมันเสียเวลานิดนึงนะครับ บอส2ตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเราก็ตีไปธรรมดานะครับ พอตีตายครบ2ตัวนะครับ เก็บของ quest แล้วก็ตีกล่อง ตีกล่องเสร็จปุ๊บ เราก็ ไปห้องถัดไปนะครับ กลับไปกลับไปนะครับ เมื่อกี้เนี่ยนะ เราเข้าห้องเขียวมานะครับ ต่อไปก็เป็นห้อง ม่วงห้องเสาม่วงนะครับ หรือว่าห้องทางซ้ายนั่นแหละ เข้ามาตรงนี้นะครับ เราก็ทำการเคลียร์นะ ตรงนี้เราต้องเคลียร์ monster เพื่อให้ประตูเปิดนะครับ สำหรับตัว key จะอยู่แถวแถวแถวกลุ่มที่2ตรงนี้นะ ก็ตีตีไปนะครับ ตีไปสักพักก็ประตูก็จะเปิด เปิดแล้วนะครับ เข้ามานะครับ วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป ตรงนี้นะครับ monster กลุ่มนี้เราไม่ต้องตีนะ เพราะว่าอะไร เพราะถ้าเราตี monster กลุ่มนี้ตัวหนึ่งเวลาจะหายไป20วินะครับ ก็คือเราก็ยืนเล่นไปหน้าประตูรอประตูเปิดนะครับ เดี๋ยวมันก็เปิด ดันนี้ก็เป็นอีกดันหนึ่งที่น่าฟาร์มนะ เพราะว่าค่าดันมันถูกของที่ drop ก็ดีอยู่นะครับ เข้ามาห้องนี้นะครับ ให้เราทำการตีตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่เดินอยู่บนพื้นนะ มันจะเป็น ARM 04นะครับ มันจะเป็นตัว key เราตีตัวนี้ตายนะครับบอสตัวต่อไปจะเกิดตรงนี้นะตรงนี้ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆลงไหวนะครับ คือถ้าเป็น145ธรรมดาเนี่ย ก็โอเคนะ ถ้าเพื่อนๆฟาร์มปกติใช่ไหมมันก็โอเค ก็คือค่าดันมันถูกนะครับ แล้วก็มันมีกล่องให้ลุ้นเยอะนะ อาจจะมีขยะเยอะไปหน่อยแต่ว่ามันก็มีอะไรดีๆเยอะอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆลงบ่อยๆจะรู้ใช่ไหม แต่ถ้าเพื่อนๆลงระดับ Elite ได้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ดันเนี้ย เป็นดันที่สามารถฟาร์มเงินได้ดีพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ Orb of Destruction ที่เขาเอาไว้ craft ไอ้ Talis Destruction นะครับ ก็คือ มันจะมีราคานะช่วงนี้ก็คือมันจะมีราคานิดนึงนะครับ เพราะว่าคนยังทำ Talis Destruction เนี่ยยังไม่หมดเนาะ พอดีว่านะครับรอบเมื่อกี้เนี่ยครับเน็ตผมหลุดนะคืออันนี้เป็นรอบใหม่นะครับ เมื่อกี้ถึงตรงนี้เนาะเราก็มาต่อกันเลยละกันนะครับบอสตัวนี้นะครับจะมีเอฟเฟกต์ตีล้มนะครับ ก็คือว่า <laughs> มัวแต่พูดตายเลย ก็คือว่าเราจะต้องแบบ มีการหลบเอฟเฟกต์การตีล้มนิดนึงเพราะว่าบอสตัวนี้ตีค่อนข้างแรงมากนะครับ ถ้าเราปล่อยให้ล้มบ่อยๆเนี่ยมีโอกาสตายเหมือนผมตะกี้คือมัวแต่พูดเนี่ยตายเลยนะครับ คือการหลบเอฟเฟกต์ ตีล้มของบอสตัวนี้ครับก็คือว่าให้เราสังเกตนะครับตรงแถบข้างบนนี่นะที่มันได้รับ EXP เนี่ยนะคือมันจะเตือนเราก่อนว่าก่อนที่มันจะตีเราล้มนะครับแบบเนี้ยมันจะเตือนเราก่อนอยู่นะครับ ยังไงก็คือก่อนที่ มันจะตีเราล้มมันจะขึ้น แจ้งด้านบนว่าเป็น damage down ก็คือจะขึ้นคำว่า damage down ให้เราทำการ dash นะครับ dash เหมือนที่ผม dash หลบ stun อ่ะแต่ว่าการ dash หลบล้มเนี่ยให้ dash 3รอบนะครับ dash หลบ stun จะ dash แค่2รอบถูกไหมแต่ dash หลบล้ม dash 3รอบนะ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ สังเกตนะอันนี้คือขึ้นกับความชำนาญของเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆลงบ่อยๆนะครับหลบบ่อยๆจะทำได้เองนะครับแต่ส่วนตัวคือผมบางรอบก็ทำได้บางรอบก็ทำไม่ได้นะ ดูนะมันจะขึ้นแค่แป๊บเดียวนะมันจะเห็นแค่แป๊บเดียว ยังนะยังไม่ขึ้นนะ พอบอกจะทำให้ดูคือมันไม่ล้มเลยอะเมื่อกี้เห็นไหม มันจะแวบเดียวอะมันจะแวบเดียวอะนะครับคำว่า damage down จะขึ้นแวบเดียว อ่ะขึ้นอีกแล้ว คือ3รอบนะต้อง dash 3รอบนะครับคือถ้า dash 2รอบเหมือนหลบ stun เนี่ยมันจะยังล้มอยู่นะครับ พอบอสตายนะครับเราก็ตีกล่องนะ ตีกล่องแล้วเราก็ วิ่งออกไปนะครับ พอวิ่งออกมานะครับตรงนี้ตรงห้องตรงนี้ถ้าเรามองไปนะครับวิ่งไปตรงๆจะเจอเสาสีแดงให้เราวิ่งตรงไปเลยนะเราก็กดทำการกดเสาสีแดงนะครับพอกดเสาสีแดงเราจะออกมาที่ห้องหลักนะครับ เมื่อกี้เราเข้าห้องเสาสีเหลืองไปแล้วใช่ไหมต่อไปก็เป็นเสาสีแดงนะครับเป็นห้องสุดท้ายแล้วนะ ห้องนี้ก็คือเราจะไปเจอบอสนะครับ เข้ามานะครับให้เราทำการ ตีประตูตรงนี้นะส่วนตัวคือผมจะแปลงแบต2เลยนะครับ แปลงแบต2เราก็ทำการลากบอสนะครับลากบอสมาให้เลยกำแพงตรงที่มันขึ้นตะเกียนะครับลากออกมาไกลนิดนึงนะเพราะว่า ถ้าเราเอาบอสไว้ใกล้กำแพงเดี๋ยวหยวนจะตีกำแพงแตกนะครับทำไมต้องลากออกมานะครับคือบอสตัวนี้มันจะมีเอฟเฟกต์เตะเรานะครับมันจะเตะเราจาก ถ้าเราไปตีมันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะมันจะเตะเอามาฝั่งนี้แล้วเราก็ต้องไปตีกำแพงมันใหม่แล้วก็ ต้องไปตีบอสใหม่นะครับแล้วก็อีกที่สำคัญอีกอย่างนึงคือมันจะเรียกลูกออกมาด้วยคือถ้าเราลากมาฝั่งนี้ลูกมันจะอยู่ฝั่งนู้นมันจะข้ามมาตีเราไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นให้เราทำการลากมาฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวตีไปสักพักมันจะมีเอฟเฟกต์เตะผมนะครับ ตัวนี้ก็จะตีล้มเหมือนกันนะครับ ก็คือวิธีการหลบก็เหมือนกัน ถ้ามันขึ้น damage down ตรงนี้ให้เราทำการ dash 3ครั้งนะครับนะเห็นไหมตะกี้ dash 3ครั้งนะ ถ้าหลบ stun dash 2ครั้งพอ แต่ว่าหลบล้มเนี่ย dash 3ครั้งนะครับ มันขึ้นอยู่กับความชำนาญของเพื่อนๆนั่นแหละนะ ถ้าเพื่อนทำชำนาญก็คืออาจจะหลบได้ทุกรอบ แต่ถ้า ทำไม่ค่อยชำนาญก็อาจจะหลบได้บ้างหลบไม่ได้บ้างก็ฝึกๆกันไปนะครับ เพราะว่าการล้มแต่ละรอบอย่างที่ผมบอกนะคือบอสมันตีหนักนะครับ มันว้าผมแหละตะกี้ก็คือถ้าผมไปตีมันอยู่ฝั่งนั้นอ่ะ ก็คือมันจะต้องข้ามกำแพงนี้มานะครับ นะครับตีกลองเสร็จแล้วเราก็เข้าไปนะครับ เข้าไปตรงนี้ก็คือมันจะเป็นจุดบอส3ตัวท้ายแล้วถูกไหม นะครับถ้าแบตเราพร้อมแล้วเราก็เรียกบอสออกมาได้เลยนะครับ นี่ตัวแรกก็จะเกิดนะครับ ตัวนี้บอส3ตัวนี้ก็คือเราต้องพยายามจบบอสตัวแรกให้ตายก่อนที่บอสตัว2จะเกิดนะครับก็คือถ้าเราปล่อยไว้นานบอส3ตัวเกิดพร้อมกันนี่แบบล้มแล้วล้มอีกล้มแล้วล้มอีกเลยนะ ก็คือ นอกจากล้มแล้วมันตีแรงด้วย <laughs> คือพยายามเอาให้ตายก่อนที่ตัว2จะเกิดเอาตัว2ให้ตายก่อนที่ตัว3จะเกิดนะครับถ้าเพื่อนลงโซโล่นะแต่ถ้าของเพื่อนแบบ ยืดไหวก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ส่วนตัวผมก็คือผมต้องเอาตัวแรกให้ตายก่อนตัว2จะเกิดนะครับ แล้วก็เอาตัว2ให้ตายก่อนที่ตัว3จะเกิดนะ ตอนที่เรา buff มิสนะครับหรือว่าเราใช้ยามิสช่วยเนี่ยยาที่เพิ่ม evasion ช่วยเนี่ยก็คือมัน จะตีไม่โดนเราแล้วก็เราก็จะไม่ค่อยล้มด้วยนะ ตอนนี้ผมก็จะรอนะรอบอส2เกิดนะครับ พอบอส2เกิดเราก็ตีบอส2นะครับ ต่อไปก็เป็นบอสตัวที่3นะครับบอสร่าง3นะก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ส่วนตัวผมจะใช้แบต2นะถ้าแบต2 delay เสร็จใช้แบต2ดีกว่านะครับ คือแบต2เนี่ยมันจะเร็วกว่านะ ส่วนตัวผมเวลาผมโซโล่บอสเนี่ยผมชอบใช้แบต2มากกว่าแบต3นะครับ มาลุ้นกล่องกันนะครับ เปิ๊บ กล่อง2ดูกล่อง3นะครับ ปึ๊บ ไม่หล่น <laughs> คือลุ้น Orb of Destruction นะครับไม่ใช่อะไร <laughs> ก็มีแค่นี้แหละนะครับแล้วเราก็กดจบดันนะ เรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับดัน145 Elite นะครับก็คิดว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับเพื่อนๆมาลอง test กันได้นะครับว่าลงไหวไหมนะครับถ้าไม่ไหวก็ลงเป็นปาร์ตี้ได้นะครับคุ้มอย่างแน่นอนเพราะว่าดันถูกมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับผมบ๊ายบาย